น้องขามื้อนี้กินข้าวแบบเคยบ่คะแบบบ่มีหยังกินกับหั้นนะค่ะ มีไข่สองใบพี่น้องขาใส่ไข่สองใบนี่ล่ะ เดี๋ยวเด้อสิเอาไข่ให้เบิ่งพี่น้อง ไข่สองใบอีหลีเด้นี่กินแบบอันคือกินตอนยังน้อยนะพี่น้องค่ะ ใส่อันนี้ลงไป อย่าใส่หลายเด้อเดี๋ยวสิเค็ม <laughs> ค่ะแล้วก็ยีไข่เนี่ยจักหน่อยพี่น้องค่ะเฮ็ดให้ไข่อันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะค่ะก็แซ่บคือกันเด้อค่ะเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ข้าวคลุกไข่ว่าซั่นไข่คลุกข้าวเป็นตาแซ่บอยู่บ่คะมามามากินนำกันพี่น้องเอ้ยค่ะแซ่บคือเก่าแล้วข่อยกินแบบง่ายๆมื้อนี้ค่ะกับข้าวแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะกินนำกันจ้าไผอันอยากเติมหยังก็เติมเข้าไปได้พี่น้องค่ะ ถ้าอยากเติมพริกก็เติมได้พริกขั่วนะค่ะ แต่อันนี้ก็สิบ่เติมหยังดอกค่ะสิกินแบบอันเด็กน้อยนี่แหละค่ะ เด็กน้อยกิน <laughs> เด็กอนุบาล <laughs> มื้อนี้สิบ่กินพริกนะคะ สิกินแบบธรรมดาธรรมดาโอ้ข้าวคลุกไข่ ไข่ต้มพี่น้องเอ้ยใส่อันน้ำซอสก็ได้หรือมันหยังก็ได้ที่เราชอบนะค่ะ เป็นตากินแซ่บได้พี่น้องเอ้ยค่ะ แค่เราบ่ได้เอาลงพัดในหม้อคล้ายๆข้าวผัดนี่แหละค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่คะนี่ค่ะ มามามากินนำกัน บางคนก็สิเสริมอันพริกขั่วเข้าไปได้เฮาผัดบ่เสริมเฮากินแบบนี้แหละชิมเบิ่งค่ะ ชิมได้นี่หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมหอมแซ่บค่ะผู้ใดอยากนำอยู่บ่หอมหอมหอมอันใส่ซีอิ๊วขาวนะพี่น้อง หอมซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นไข่ต้มนำผสมกัน โอ้ยแซ่บนัว ของแซ่บตั้งแต่ยังน้อย <laughs> เคยกินตั้งแต่เด็กน้อย เป็นเด็กน้อยแม่เฮ็ดแบบนี้แหละให้กิน แต่บางนี้บางเทื่อกินกับข้าวเหนียวได้แบบนี้ค่ะ แซ่บ